นาผมไม่ใช้สารเคมีครับ
แล้วมันจะได้อะไรเล่า
ได้สิครับ เพราะผมใช้คำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ดูนาฉันนี่ ยาฉีดทุกวันหญ้าไม่มีสักต้นเลย ของแกมันไม่ทันกินหรอก
นี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการเกษตรสดใส เราจะตั้งโครงการด้วยวัตถุประสงค์ เพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรใช้สารเคมีในการทำเกษตร จนทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ สุขภาพ ผู้บริโภค และเกษตรกร โดยเรามีโมเดล เอส ทู ดี เอส ในการดำเนินโครงการ เรามาทำความรู้จักโมเดล เอส ทู ดี เอส กันค่ะ S Study คือการที่เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำเกษตรปลอดสารเคมี โดยใช้ปุ๋ยชีวภาพมาทดแทน จะนำความรู้มาจากหมอดินอาสาประจำจังหวัด นักปราชญ์ที่มีความรู้ด้านการทำเกษตรปลอดสารเคมี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง D Doing การลงมือทำ เราจะลงมือทำแปลงเกษตร เพื่อที่เราจะได้ผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารเคมี D Development การพัฒนา เราจะพัฒนาผลผลิตที่ได้ โดยการนำไปสร้างรายได้ เพื่อที่จะนำรายได้ไปให้ S ตัวสุดท้าย นั่นก็คือ Sending การส่งต่อ เราจะนำรายได้มาพัฒนาโครงการ เพื่อส่งต่อโครงการจากสภารุ่นพี่สู่รุ่นน้อง มีการจัดตั้งชุมนุม Harvest School ให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนที่สนใจ และมีการจัดตั้งโครงการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล ให้ความรู้กับเกษตรกร หรือบุคคลที่สนใจการทำเกษตรปลอดสารเคมี ในการจัดทำโครงการเกษตรสดใส เราได้น้อมนำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ ซึ่งก็คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และหลักเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณในการจัดทำโครงการ สองหมื่น บาท ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ หนึ่ง ปี ประโยชน์ที่จะได้รับ นักเรียน เกษตรกร และคนในชุมชน ได้มีแปลงเกษตรปลอดสารเคมีเป็นของตนเอง ได้รับความรู้ในการทำเกษตรปลอดสารเคมีไปต่อยอดเป็นอาชีพ สภานักเรียนโรงเรียนหนองหญ้าไซวิทยา ได้จัดตั้งชุมนุม Harvest School ให้กับนักเรียนที่สนใจในการทำเกษตรปลอดสารเคมี โรงเรียนได้จัดตั้งโครงการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ ให้ความรู้กับเกษตรกรที่สนใจในการทำเกษตรปลอดสารเคมี ถึงโครงการเราจะดูธรรมดา แต่สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ โครงการเกษตรสดใส